สวัสดีค่ะ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่าน มูลนิธิธรรมกายโดยพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธัมมชโย ยังคงส่งความช่วยเหลือไปยังพระภิกษุและพี่น้องประชาชนใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องค่ะ วันนี้ทีมข่าว นิวนิวส์จะพาทุกท่านไปร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สองร้อยแปดสิบหก วัด ครั้งที่ เจ็ดสิบหก และพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ค่ะพิธีเริ่มขึ้นในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยการจัดพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระครูนวการโสพล เจ้าคณะอำเภอโคกโพ เป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากนายเสรีศรีหไตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกันทำบุญใส่บาตร เป็นภาพที่ทำให้เกิดความปลื้มปิติใจ เพราะไม่ใช่โอกาสที่ง่าย ที่จะได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญเป็นจำนวนมาก ในขณะที่สถานการณ์ความไม่สงบยังคงรุนแรงอยู่ ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้ พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง
เอสาหังภันเต
เอสาหัง ภันเต
สุจิระปรินิพพุตัมปิ
สุจิระปรินิพพุตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภะคะวันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ
ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ
มังพุทธมามะกัง
มังพุทธมามะกัง
สังโฆทาเรตุ
สังโฆทาเรตุ
จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
มีผ้าแค่เพียงสามผืน ทั้งหลับตื่นมี แต่ความชื่นบาน
ในการจัดงานวันนี้
นะครับแรงใจก็รักษาให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใสให้แช่มชื่นนะครับ
ผมถือว่าเป็น งานที่เป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ ไม่เฉพาะสำหรับชาวพุทธนะฮะก็
โอ้วันนี้ แรงกายแรงใจแรงสติปัญญาแรงทรัพย์ทุกอย่าง
ผู้ที่นับถือศาสนาทุกศาสนานะครับที่เป็นคนไทย
แปลเปลี่ยนมาเป็นบุญกุศล
ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ย
เป็นประวัติศาสตร์ของชีวิตนะครับดังนั้นเรียนเชิญนะครับท่านที่อยู่ใกล้เคียงอาหารตักบาตรตอนนี้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาแล้วนะครับรวมกันที่ใต้บันไดเลยนะครับใต้บันไดอาคารเก้าสิบเจ็ดปีครับ
การจัดงานในวันนี้ เป็นกิจกรรมหนึ่งของ คนไทย ที่ มีหลักคำสอนอยู่ในหัวใจ การที่จะยึดมั่นในหลักคำสอนได้นั้น สิ่งที่จะต้องมีอยู่ในจิตวิญญาณทุกคนก็คือความเชื่อและศรัท้ธา
โอ นี่เก็บทรัพย์พระศาสนานี่อานิสงส์แรงนะครับ
ว่า บาปมีจริง บุญมีจริง
ต้องบอกว่าเวลาคนเรามีทรัพย์แต่ถ้าไม่ได้เก็บให้ดีเนี่ย
นรกมีจริงสวรรค์มีจริง เพราะนั้นก็ต้องจบด้วยคำว่า
ก็รั่วไหลนะครับ การที่เราได้ร่วมกันเก็บรักษาสมบัติพระพุทธศาสนาเนี่ย
คิดดี ทำดีแล้วก็จะได้ดีต้องเชื่อมั่นเรื่องนี้ซึ่งเป็นสัจจะของ
สมบัติเราจะไม่วิบัติจะไม่วายวอดนะครับ
ในหลักคำสอนทุกศาสนา
เวลามีสมบัติแล้วเนี่ย
ซึ่งวันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สะท้อนว่า
ก็จะมีคนดูแลรักษาสมบัติเป็นอย่างดี
ทุกคนที่มาที่นี่ล้วนแต่คิดดีถึงจะมา
เหมือนกับที่ท่าน
วันนี้ที่เราเห็นได้ชัดๆคือนอกจากเป็นพุทธบูชา นอกจากเป็นการอุทิศบุญกุศลให้กับพี่น้องประชาชนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว เราเป็นการรวมพลังกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยพุทธที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราเป็นคนหมู่มากของประเทศ แต่เราก็เป็นคนหมู่น้อยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่จะหมู่มากหรือหมู่น้อยนั้นเราก็ต่างเป็นคนไทยด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการหล่อหล่อหล่อหลอมรวมใจของพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สำคัญครับอีกประการหนึ่งผมคิดว่า กิจกรรมวันนี้น่าจะสะท้อนไปถึงสังคมไทย คือคนที่อยู่ต่างจังหวัด หรือคนที่อยู่ในประเทศไทยได้มองมาว่าที่นี่ยังมีความสันติสุข ยังมีการประกอบศาสนกิจได้อย่างปกติ ตรงนี้อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศให้กำลังใจกัน เพราะว่าสัตว์โลกนั้นย่อมเป็นไปตามกรรมกัมมุนาวัตติโลโก วันนี้เราทำกรรมดีเพื่อให้เกิด คุณงามความดีแก่คนไทยทั้งประเทศครับ
ภาคสายเป็นพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ครั้งที่ สี่สิบห้า จำนวน ห้าสิบสี่ กองทุน ณ หอประชุมโรงเรียนเบญจมราชูทิศ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระราชวราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส ฝ่ายธรรมยุต เป็นประธานสงฆ์ วันนี้นับเป็นวันประวัติศาสตร์ เป็นวันพิเศษ และเป็นอีกวันหนึ่งที่น่าจดจำของคุณครูหลายๆคนที่ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ท่ามกลางความรักความอบอุ่นของคุณครูที่มาจากต่างโรงเรียน ซึ่งการมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน โดยการดำริของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ ที่ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ต้องการสนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับคณะคุณครูที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใหม่ที่ดีของเธอ ฉันจะติดตามเธอ เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับเธอ
มันมีความรู้สึกว่ามันรุนแรงมากนะคะรับไม่ได้ แต่ว่าผลสุดท้ายพวกเราก็แกร่งไงคะ ชวนกันสวดมนต์ภาวนานะคะตามหลวงพ่อ ก็ทำให้เรามีจิตใจที่แกร่งขึ้นสู้อยู่ค่ะไม่หนีค่ะ
มันมันเป็นความคุ้นชิน แต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกหวาดกลัว แล้วก็เพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่เขาก็จะกลัวกันนะคะ ก็ปกติจะเป็นคนที่ชอบใส่บาตรจะลุกขึ้นมาใส่บาตรก็คือแต่ก่อนไม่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 ค่อยที่จะใส่บาตรไม่ค่อยที่จะสวดมนต์แต่พอได้มาฟังพระอาจารย์ก็เลยใส่บาตรเรื่อยมาทำมาตลอด
ขอขอบพระคุณ หลวงพ่อที่ได้มอบทุนหนุน ใจแรงใจครูใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในปีนี้กองทุนนี้ก็คุณครูก็ได้นำไป ได้ทำบุญกับ ทางวัดต่างๆหรือไม่ก็นำไปให้กับนักเรียน ยากจนในโรงเรียนนับว่าเป็นกองทุนที่ได้ ส่งเสริมให้คณะครูได้ มีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีความหวังภาวนาและให้กำลังใจกับพี่น้อง ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตามและที่สำคัญให้กำลังใจกับฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ทหารตำรวจนะครับที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนเข้าเข้าใจเข้าถึง ประชาชนแล้วก็พัฒนาในสิ่งที่ถูกต้องผมมีความเชื่อมั่นว่าความสงบสุขในพื้นที่ตรงนี้ก็จะกลับมาแน่นอนนะครับ
จากนั้นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญคือพิธีถวายสังฆทาน สองร้อยแปดสิบหก วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่ เจ็ดสิบหก ซึ่งได้รับความเมตตาจากท่านพระครูปลัดภูเบศรชานาพินโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นผู้แทนพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์และพุทธบริษัทสี่ทั่วโลก ได้กล่าวยกย่องพุทธบุตรและคณะคุณครูที่มีความเสียสละอย่างสูงส่งที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงในการเผยแผ่และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ต่อด้วยพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชนในเหตุการณ์ความไม่สงบ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อถึงเวลาสว่าง ประชาชนแปรแถวถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สองร้อยแปดสิบหก วัดอย่างพร้อมเพรียงกัน ด้วยหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธา และขอมีส่วนในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่ผืนแผ่นดิน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป และต่างตั้งจิตอธิษฐานให้เหตุการณ์ต่างๆจงกลับคืนสู่ความสงบสุขโดยเร็วโดยขอมอบกำลังใจให้แก่พุทธบุตรทุกรูปให้ยืนหยัดทำหน้าที่นำแสงแห่งธรรมไปสู่หัวใจของชาวพุทธให้ทราบถึงเป้าหมายชีวิตที่แท้จริงและดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องดีงามโดยการนำหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติ
อันกล้าแกร่ง เป็นแรงบันดาลใจ ที่ดีให้โลกเปลี่ยนแปลงดุจอาทิตย์ส่องแสง ขจัดความมืดให้โลกสวัย ท่านไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแม้อยู่ห่างไกลแต่ใจเราใกล้กัน ไม่มีสิ่งใด อาจมาขวางกันเราเป็นพุทธบุตรเหมือนกันร่วมด้วยช่วยกันฝ่าฟันพ้องภัย
คือหลวงพ่อไม่ใช่คนถิ่นนี้หลวงพ่อมาจากภาคอีสาน มาต่อสู้คือเขาให้มาโดยเฉพาะแหละ ปกติร้อยทั้งร้อยจะไปหาหลวงพ่อบอกหลวงพ่ออยู่ไม่ได้ แต่ว่าหลวงพ่อก็อยู่ได้ทั้งทุกวันนี้ ก็เพราะอะไรเพราะ บุญบารมีและพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของเราที่เราก็เชื่อมั่นในความดีความงามเราไม่เบียดเบียนกันศาสนาพุทธเราก็ไม่เบียดคนอื่นอยู่แล้วใช่ไหมนะ จะไม่ใช่นั้น เราควรจะเอาตัวอย่างพระภิกษุสามเณรผู้ท่านต่อสู้เสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ชีวิตของท่านท่านก็เสียสละอยู่แล้ว ว่าสู้สู้สู้อยู่เดียวอย่างธรรมกายเขาว่าสู้เป็น สู้หนึ่งให้เป็นใจใจเดียวกันนะลักษณะนี้หลวงพ่อก็มีความคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว มิฉะนั้น ขอให้คณะธรรมกาย ที่มาร่วมกันอย่างนี้ขอให้เป็นพลัง ให้บรรลุที่จุดหมายปลายทางที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านตั้งปณิธานไว้
การที่ พระเดชพระคุณมอบนโยบาย ให้มีการ ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ในสามจังหวัดนั้นก็เป็น สิ่งที่น่ายินดีและเป็นกำลังใจให้ชาวพุทธของเรานั้น สามารถที่จะ รวมตัวและก็ยืนหยัด ในการที่จะรักษา พุทธศาสนาเอาไว้ สืบไปได้ ในอดีตเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นใหม่ๆนั้นชาวพุทธของเรานั้น ไม่กล้าที่จะรวมตัวกันทำกิจกรรม แต่หลังจากที่พระเดชพระคุณได้เมตตา ให้ความอนุเคราะห์ ทั้ง การมอบทุนช่วยครูใต้ มอบแรงใจช่วยครูใต้ ทั้งการถวายสังฆทาน สองร้อยแปดสิบหก วัดนี้จตุปัจจัยทั้งข้าวสารอาหารแห้งต่างๆลงมาช่วยทางใต้ ก็ถ้าจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับทั้งพระภิกษุสงฆ์ประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร ที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในทางใต้ เพื่อจะรักษา อธิปไตยของประเทศชาติเอาไว้ก็ขออนุโมทนาส่วนบุญของ กัลยาณมิตรทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกก็ขออนุโมทนาบุญ
ก็ดีใจที่พระเดชพระคุณได้ให้ความสำคัญ กับพระทุกรูปทุกองค์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สี่อำเภอในจังหวัดสงขลา เก้ากับผมก็ปลาบปลื้มปีติและยินดี ที่พระเดชพระคุณมีดำริที่จะนำ มาซึ่งสงฆ์เพื่อให้เป็นหนึ่งเดียวเหมือนดัง พระอาทิตย์ที่เป็นดวงเดียว เก้ากับผมก็กราบขอบพระคุณ ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ บารมีของพระรัตนตรัยและคุณความดีที่พระเดชพระคุณ ได้ให้ความอนุเคราะห์ พระสงฆ์ ในพื้นที่และก็ พุทธบริษัททุกคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ ขอบุญแทนบารมีที่พระเดชพระคุณได้ทำ จงเป็นกำลังให้พระเดชพระคุณได้ เป็นเนื้อนาบุญ กับชาวพุทธทั่วโลก ขอเจริญพรอนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน
เป็นสิ่งที่ผมมีความ ภูมิใจ แล้วก็ชื่นชม พร้อมทั้งสำนึกในบุญคุณด้วย ของวัดธรรมกายที่มีต่อพวกเราที่นี่ ทุกปีทางวัดจะส่งพระชั้นผู้ใหญ่มาที่นี่ส่งเจ้าหน้าที่มาที่นี่ มาช่วยกันทำกิจกรรมที่เป็นเรื่องที่เราซึ่งเป็นพี่น้องชาวไทยพุทธควรทำ ก็คือเพื่อ ให้กำลังใจกับบรรดาพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ที่นี่ รวมทั้งทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องที่เป็นชาวไทยพุทธที่เป็นพุทธมามกะที่เป็นพุทธบริษัทเนี่ย ในการปกป้องพระพุทธศาสนา ให้ศาสนาอยู่ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ อย่างน้อยสุดก็ดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่ขาดแคลนเช่นวันนี้มีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง มีการถวายไทยธรรมนะครับรวมทั้งให้ปัจจัยด้วย ซึ่งทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางวัดธรรมกายได้ดูแลพระในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปอย่างต่อเนื่อง แต่วันนี้เราจัดในกิจกรรมในภาพรวม ให้เห็นถึงพลัง ของพี่น้องเราซึ่งเป็นชาวไทยพุทธ ภายใต้การนำของวัดธรรมกาย ที่เป็นวัดซึ่งคอยดูแลพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศรวมทั้งวัดทุกวัด ที่อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเองผมในนามของผู้ว่าการจังหวัดปัตตานีครับก็ขอกราบขอบพระคุณ กับบรรดาผู้ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนครับ ที่ได้มาทำอะไรที่เป็นเรื่องดีๆของจังหวัดปัตตานี และวันนี้ผมก็ได้ให้สื่อมวลชน นะครับทีวี ที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระผมจะมาบันทึกภาพ แล้วก็จะนำเสนอไปอย่างสื่อทั้งหลาย ที่มีอยู่ในประเทศนะครับเพื่อให้เห็นว่าในปัตตานีเองอย่างน้อยสุดก็ยังมีคนที่คอยดูแลห่วงใยให้กำลังใจเราอยู่ครับ
พิธีในครั้งนี้นอกจากจะได้ให้กำลังใจพระภิกษุและคณะครูแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีที่พุทธบริษัทสี่ได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันทำให้เกิดความเข้มแข็ง และเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาต่อไปนะคะ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ วันนี้พรชนกและทีมข่าว New News ลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ